มาสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Q Unbox กันในช่อง Q Money Mentor กันอีกเช่นเคย หลังจากที่ผมไม่ได้อัดคลิป YouTube มาเนี่ยโคตรจะนานเลยนะ นานมากๆทุกคนวันนี้เราก็กลับมาเจอกันในมุมใหม่ แล้วก็อีกไม่กี่วันนะครับ ก็จะไปเจอในมุมใหม่อีกก็เดี๋ยวอัพคลิปอัปเดตให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ฟังแล้วกันเนาะวันนี้ครับเรามาพูดถึง 4 วิธีการการทำ live สด แบบไม่จำเป็นต้องออกหน้านะครับผมมีแค่ถาดหมุนเนี่ยคุณก็สามารถสร้างรายได้วันละพันได้แล้ว อย่างเช่นที่คิวเปิดให้ดูเมื่อต้นคลิปครับผม และตอนนี้เนี่ยเป็นกระแสแล้วก็หลายหลายคนเนี่ยทำได้เยอะมาก ใครที่ไม่เคยทำก็สามารถสร้างรายได้แบบนี้ได้ครับอ่ะเดี๋ยวผมขออธิบายให้กับทุกคนได้ฟังก่อนว่าไอ live สดถาดหมุนเนี่ยมันคืออะไรนั่นเองนะครับผมทำไมเขาถึงนิยมทำหรือว่าวันนี้ใครที่ไม่เคยได้ยินนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังเป็นครั้งแรกแล้วกันเนาะ เดี๋ยวคิวจะให้คนตัดต่อขึ้นคลิปวิดีโอ live สดให้ดูแล้วกันนะครับ มันก็คือจะเป็นการ live สดขายสินค้า โดยใช้ถาดหมุนเป็นพระเอก โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีตัวเราเข้าไปอยู่ในนั้นนะครับ ก็คือมีถาดหมุน มีเสียง แล้วก็มีสินค้าแค่นี้ครับ เราก็สามารถขายของใน TikTok ได้พอมาถึงจุดนี้ครับ อ้าวแล้วเราจะได้ตังค์ยังไงล่ะคิวสำหรับคนที่ทำนายหน้า TikTok อยู่แล้วนะครับผมผ่านตัวคลิปวิดีโอ มันจะเป็นลักษณะเดียวกันเลยครับผมก็คือจะเป็นอย่างนี้ครับ เมื่อลูกค้าครับสั่งซื้อสินค้าผ่านไลฟ์ของเรานะครับ เราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นหรือกำไรกลับไปนั่นเองนะครับผม ลูกค้าสามารถซื้อสินค้าในไลฟ์เนี่ยกี่ร้อยกี่พันชิ้นก็ได้ เราก็รับไปเลยครับทั้ง 100 ทั้ง 1,000 ชิ้น เราจะได้รับกำไรทั้งหมดเลย นั่นเองนะครับผมโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องมีสินค้าสต็อกเองครับไม่จำเป็นต้องแพ็คของเอง ไม่จำเป็นต้องส่งของเอง คุณก็ยังได้รับกำไรจากตรงนี้ หลาย ๆ คนเขาก็เลยมาทำกันนั่นเองนะครับก็ถ้าว่าง่าย ๆ นะครับก็เหมือนเป็นการทำนายหน้านั่นแหละ แต่เรามาทำแบบ live สดแทนนั่นเองนะครับผมที่ไม่ใช่คลิปวิดีโอ ซึ่งทำไมการไลฟ์แบบถาดหมุนเนี่ยถึงนิยมเพิ่มมากขึ้นรู้ไหมทุกคน ผมต้องบอกตรงๆก่อนแบบนี้นะครับหลาย ๆ คนรู้อยู่แล้ว เวลา live สดเนี่ยลูกค้าซื้อของมากกว่าเป็นคลิปวิดีโอ หลาย ๆ คนนะครับที่ดังมาจาก live สดไม่ว่าจะเป็นคุณวิน คุณพิมรี่พายอย่างเงี้ยครับผมเขาก็ดังมาจากการขายของใน live สด เพราะว่าการขายของใน live สดครับมียอดขายที่มากกว่าคลิปวิดีโอซะด้วยซ้ำนะครับผมในบางที จึงทำให้นะครับการ live สดแบบถาดหมุนแบบนี้ครับมีลูกค้าที่เข้ามาซื้อเยอะกว่าในการทำคลิปวิดีโอซะด้วยซ้ำฉะนั้นแล้วครับวันนี้คิวจะมาบอก 4 วิธีการการ live สดแบบถาดหมุนให้ได้เงินวันละพันกัน แต่ก่อนที่จะไปฟังครับก็อย่าลืมไปติดตาม1แฟนเพจนะครับนั่นก็คือแฟนเพจของ Q Money Mentor แล้วก็ TikTok ครับ Q Money Mentor ครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปรับชมกันครับผม
โอเคครับผมและตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในหน้าจอมือถือกันแล้วนะ วิธีการที่1นะครับเราต้องเช็คก่อนนะครับว่าช่องของเราเนี่ยสามารถทำนายหน้าหรือ Affiliate ได้หรือเปล่านะครับเงื่อนไขการทำนายหน้าหรือ Affiliate นะครับนั่นก็คือคุณต้องมีผู้ติดตามครบ 1,000 หรือไม่ก็ต้องเชื่อมบัญชีกับ TikTok Seller ถ้าเกิดใครยังไม่รู้ในเงื่อนไขข้อนี้นะครับสามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังของคิวได้นะ สามารถเข้าไปดูในช่องของคิวได้เลยนะโอเคนะครับผมสำหรับใครที่มีตัวตะกร้านายหน้าแล้วเราสามารถทำการทำ Affiliate ได้นะครับผมโอเคนะครับนั่นก็คือเริ่มต้นนะให้เราทำการเปิดตัวของกดปุ่มบวกตรงนี้นะครับผมจากนั้นนะครับให้เราไปที่คำว่า Live นั่นเองนะครับ อันนี้เดี๋ยวคิวขอพลิกกล้องหลังนิดนึงโอเคนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งพอเราเช็คลักษณะนี้นะครับ เราสามารถกด drop down ตรงนี้ลงมานะครับผมจะมีคำว่าร้านค้าหรือว่าตัวของสินค้า ที่เราสามารถทำการขายในไลฟ์ได้ เงื่อนไขข้อที่1นะครับทุกคนต้องมีนะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีนะครับ สามารถทำได้ทั้งหมด 2 วิธีนะครับ วิธีที่ 1 ก็คือไปเชื่อม seller ให้เรียบร้อยนะครับผมวิธีที่2ครับนั่นก็คือการซื้อ Account หรือซื้อบัญชี TikTok ซึ่งตัวของคิวก็มีขายสามารถทักไปที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับผมจะมีหัวข้อการซื้อขายตัวของช่องให้อยู่นะก็2นะครับสิ่งที่เราควรมีนั่นก็คือถาดหมุนนั่นเองนะครับผมเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการ live สดใน TikTok กฎ1ข้อนั่นก็คือการที่เราห้าม live สดภาพนิ่งนะครับภาพนิ่งหรือการอยู่นิ่งๆของตัว live สด จะทำให้เราถูกละเมิดและเราจะไม่สามารถ live สดได้รวมไปถึงนะครับเราจะไม่ได้รับเงินค่าคอมในการขายสินค้าได้ซะด้วยซ้ำซึ่งตัวของ TikTok นะครับมีฟังก์ชันที่เจ๋งมากๆที่ขออธิบายข้อที่ 3 ต่อเลยแล้วกันนะครับผมนั่นก็คือการวิธีการเลือกสินค้าขายดีเข้ามาอยู่ในไลฟ์นั่นเองนะครับผมถ้าเราเลือกสินค้าขายดีมา ผู้ติดตามเราไม่ว่าจะ0คนหรือผู้ติดตามไม่ว่าเราจะพันคนก็แล้วแต่นะสินค้าจะเป็นคนดึงดูดลูกค้าเข้ามาครับหมายความว่าถ้าเกิดเราเลือกสินค้าดี มีคนดูเยอะยอดขายดีเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะขายสินค้าได้ดีนั่นเองนะครับผมในวันนี้เนี่ยคิวก็จะเลือกเป็นของตัว Biotic ตัวนี้แล้วกันนะก็จะวางไว้บนแท่นลักษณะนี้ นะครับผมซึ่งเราจะทำยังไงต่อครับในขั้นตอนที่4นะครับเดี๋ยวคิวจะมาทำวิธีการ live สดถาดหมุนให้ได้กำไรวันละพันกันนั่นเองนะครับผมอันนี้ถ้าเกิดใครเปิดลักษณะนี้ไว้ก็ปิดเอฟเฟกต์ให้เรียบร้อยนะครับ โอเคเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้มันจะใกล้ไปหน่อยนะแต่เดี๋ยวคิวค่อยขยายออกมานั่นเองนะครับผม โอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เรากดไปที่ธุรกิจตรงนี้ นะครับผมแล้วเราจะเจอคำว่าเพิ่มสินค้าครับผม จากนั้นนะครับให้เราเลือกคำว่าเพิ่มสินค้าครับนี่นะครับผมมันจะมีคำว่าร้านค้านะครับหรือว่าสินค้าต่างๆถ้าเกิดเราไม่มีสินค้าที่เราต้องการเอามาเพิ่มเนี่ยเราสามารถกดคำว่าเพิ่มสินค้าด้านล่างได้เลยนะครับ กดคำว่าตลาดสินค้า โอเคครับผมเราก็ search ไปตามชื่อเลยครับตามสินค้าที่เรามีได้เลยนะคิดว่าเจอแล้วนะเป็นสินค้าชิ้นนี้นะก็กดเพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับผม จากนั้นเพิ่มแล้วนะครับให้เรากดกลับได้เลยนะ กลับไปเลยครับกลับไปเลย นะครับนี่นะครับเราก็จะมีสินค้าขึ้นมา1ชิ้นลักษณะนี้แล้วนะ ตรงภาพปกนะครับถ้าเราใส่ภาพปกที่น่าสนใจหัวข้อที่น่าสนใจอันนี้จะช่วยทำให้ไลฟ์ของเราน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นะครับผมหลังจากที่เราเตรียมทุกอย่างแล้วนะครับเราก็เปิดถาดหมุนก่อนนะครับให้ถาดหมุนมาทำงานก่อนนะเดี๋ยวคิวเปิดก่อน มาแล้วนะเราก็มาเริ่มกันนะครับผมนี่ถาดหมุนทำงานเรียบร้อยนะครับเราก็กดเริ่ม live ไปได้เลยนะครับผมนี่นะฮะนี่เลย นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้เห็นไหมนะครับก็จะเริ่มนับและคุณผู้ชมก็จะเริ่มเข้ามาแล้วนะครับผม เนี่ยแต่จริงๆแล้วมันจะไกลๆหน่อยนะไกลๆลักษณะประมาณนี้แล้วกันให้คนตัดต่อขึ้นให้ดูนะครับผมนี่นะ จะเริ่มมีคนเข้ามาดูนะเราก็สามารถตั้งค่า live สดแนบสินค้าต่างๆได้เลยนะครับผม ซึ่งเวลาเราจะทำการ live สดแบบนี้นะ ผมจะใช้เวลาประมาณสัก 2 ชั่วโมงถึง 4 ชั่วโมงขึ้นไปนั่นเองนะครับผม
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 4 วิธีการในการสร้างรายได้แบบ live สดถ่านหมุน ใครที่ได้ดูคลิปนี้โคตรโชคดีครับ เพราะว่ามีน้อยคนมากๆที่จะออกมาบอกคุณแบบนี้ ถ้าเกิดใครเห็นคลิปนี้ดีครับ ก็อย่าลืมไปแชร์ให้กับเพื่อนๆที่อยากสร้างรายได้แบบนี้ได้ดูแล้วกันนะครับผมซึ่งพอมาถึงจุดนี้ครับหลายๆคนก็เห็นว่ามันง่ายใช่ไหมแต่หลายๆคนก็ยังเจอปัญหาเยอะแยะมากมายครับมีหลักๆทั้งหมดนะครับ3ปัญหาครับปัญหาที่1นั่นก็คือการละเมิดนั่นเอง ถ้าเกิดคุณ live สดแบบถ่านหมุน และคุณไม่เข้าใจกฎของการ live สดนะครับคุณจะโดนละเมิด ซึ่งการโดนละเมิดเนี่ยมันก็ร้ายแรงไปถึง คุณอาจจะขายได้เป็นหมื่นเป็นแสน คุณก็ไม่ได้ค่าคอมแม้แต่บาทเดียวนะครับ อันนี้สำคัญมากๆ ข้อที่2ครับนั่นก็คือการ live สดแล้วเสียงมันตีกันนั่นเองนะครับผม วันนี้ครับถ้าเกิดคุณ live สดร้านเดียวเนี่ยมันอาจจะมีเสียงข้างนอกเข้าไปในไลฟ์ของคุณ โดยที่คุณไม่ต้องการก็ได้ หรือวันนี้คุณเปิด 2 ล้าน 3 ล้าน เพราะมันไม่ได้ยาก แต่เสียงมันตีกันฟังไม่รู้เรื่อง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหา และข้อที่ 3 อันนี้สำคัญมากๆสำหรับคนที่เลือกสินค้าไม่เป็นนะครับ แล้วเลือกสินค้ามา live live ไปกี่ชั่วโมงก็แล้วแต่ก็ยังจะขายไม่ได้ พยายามไลฟ์ทุกวันก็ยังขายของไม่ได้ครับคิวจึงได้เห็นทั้งหมด 3 ปัญหานี้ครับคิวก็เลยเปิดคอร์สตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า TikTok live สดแบบเสือนอนกินนั่นเองนะครับผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกเกี่ยวกับการ live สดแบบถาดหมุนแบบนี้ วิธีการหลีกเลี่ยงไม่ให้โดนละเมิด วิธีการทำยังไงก็ได้ให้เสียงไม่ตีกัน และวิธีการหาสินค้าขายดีครับผมสินค้าขายดีแบบขายได้หลักหมื่น หลักแสนชิ้นต่อวันก็ยังมีนะครับแล้วผมก็จะพาทุกคนนะครับไปทัวร์ว่าหลายๆคนเนี่ยที่เราทำกันอยู่เนี่ยเขาทำกันยังไงเขาถึงมียอดขายครับสำหรับคนที่สนใจคอร์สตัวนี้นะครับสามารถพิมพ์สนใจไว้ที่ใต้คอมเมนต์ครับแล้วทักไปที่ลิงก์ LINE แอดใต้คลิปวิดีโอนะครับแล้วพิมพ์คำว่า TJ01 ถ้าเกิดทุกคนไม่พิมพ์จะไม่มีอะไรขึ้นมาเลยนะครับผมไม่มีแนะนำด้วยนะ ฉะนั้นแล้วคอร์สตัวนี้ครับ Exclusive สำหรับชาว YouTube ครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับทักเข้าไปที่ LINE นะครับและอย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่า TJ01 ครับวันนี้รับราคาพิเศษไปครับปกติครับราคาคอร์สนี้นะครับอยู่ที่ 5,990 เหลือแค่เพียงครับ 1,990 บาทจำกัด 20 สิทธิ์เท่านั้นครับผม และสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบในการ live สดแบบนี้นะ ใช้เวลานะครับต่อวันไม่ได้เยอะเลยนะครับผม คุณสามารถสร้างรายได้ทั้งหมด 3 แพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee แล้วก็ TikTok วันนี้ครับคิวเปิดคอร์ส 3 แถม 3 นะครับสำหรับคนที่ชอบไลฟ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Shopee Lazada ครับ ปกติ 3 คอร์สนี้นะครับ รวมกันอยู่ที่ราคา 8,970 บาทครับ วันนี้ครับแคปหน้านี้ไปได้เลยนะครับผม แคปหน้านี้ไปได้เลยนะครับผม คุณจะได้รับราคาแค่เพียง 5,990 แล้วก็แถม 3 คอร์สฟรีไปเลยครับ อันนี้ก็สามารถทักไปที่ลิงก์ LINE แอดหน้าโปรไฟล์หรือว่าทักไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะไม่มีนะครับ ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราเวลามีคลิปดีๆแบบนี้ จะได้ไปแจ้งเตือนบนหน้าจอของคุณคนแรกๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม